อ่ะกับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องแฟนคลับผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้อง FC ทุกท่าน สมควรแก่เวลาพี่น้อง FC ทุกท่านแอดเองสิได้นำภาพแฟนคลับแฟนช่อง มาตามตัวเลขแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC เด้อ รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่รอบที่ผ่านมากินเต็มครับพี่น้อง FC ทุกท่านทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมานะ FC ว่ารูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่สิออกมาลักษณะได้ใด FC รอคอยหลายหลายพี่น้องกำลังหึ่งห้าฟ้าปีนเลยตอนนี้ครับพี่น้อง FC งวดที่สี่สี่งวดติดๆแล้วพี่น้อง FC แต่จะเดินทางเดินรูปแบบแนวทางเป็นเดินมานี่ กะรุ่งมือนี่สิแฟนคลับแฟนช่องตามทีมงานกลับไปครับไปบอกเป็นจากับอีหลาสินมี ว่ารูปแบบแนวทางเป็นเสือกมาชุดล่างพี่น้อง FC ไปชุดล่างให้ก่อน ว่าส่วนชุดบนคงสุดท้ายเฮามาย่ำกันอีกทีนึงครับพี่น้อง FC แต่ว่ามื้อนี้ <coughs> เอาชุดล่างไปสักวันพี่น้อง FC เนาะ ว่ารูปแบบแนวทางชุดล่างบ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งบ่ว่าสิเป็น10ล่างของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นจับคู่สิออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่ วันนี้ไปลุ้นกัน พอดีก่อนจะไปทำงานครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาแวะเวียนครับพี่น้อง FC อีหลานมาแวะเวียน <coughs> เอารูปแบบแนวทางมาส่งให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง FC โทรมาว่ามือหนึงว่าแม่นน้อยๆสายพี่น้องโทรมาสอบถามรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ มาไปแอดมาไปก็ มื้อนี้กับมาฮอดจอดถึงแล้วครับสิสมควรแก่เวลาแล้วตัวเพราะว่ามันหย่อมือมาแล้วเด้ มื้อนี้ก็วันที่ 26 27 28 29 30 31 32 32ว่าซั่นแล้วว่ะ ก็วันที่2อีกอาทิตย์เดียวพี่น้อง FC ก็สิ ฮอดมือออกแล้วมื้อนี้ก็ไปลุ้นกัน สิตรงจิตตรงใจบ่พี่น้องก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ที่แน่ๆเป็นกำลังใจที่ดีพี่น้อง FC ทุกท่านก็กดติดตามทางหน้าช่องไว้นะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อโทรมาที่งานบ่ได้รับสายก็สิพลาดกันไปอีกแล้วครับพี่น้อง FC ไม่ว่าเป็นจาก็อีหลาสินมีครับพี่น้อง FC ครับ พี่น้อง FC มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง FC หลายคนหลายคนรอคอย มื้อนี้ก็ใกล้มื้อใกล้เว้นแล้ว รูปแบบแนวทางจับคู่ ครับพี่น้อง FC เนาะ
เป็นจับคู่ล่างสูตรล่างนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวเอางวดที่แล้วให้เมืองก่อนเนาะ
เออ
งวดที่แล้วให้เมืองก่อนเพื่อท่านใดที่เพิ่งมาติดตาม
เออ
แล้วที่อยากรู้ว่างวดที่แล้วเขาบอ วันนี้งวดที่แล้ว 16 เมษา
เออ
หลัก10ล่างของเขาก็ได้มา801
เออ
มันก็ออก 85 ก็ผ่านไปที่เลข8หลักหน่วย 2 3 4 5 6ก็ผ่านไปอยู่ที่เลข5 85เนาะ
เออ
ทีนี้จับคู่ของเขา อันนี้จับคู่ตามสูตรเด่นของเขาเขาเอามาจับคู่
เออ
เขาก็เอาหลักสิบนั่นแหละหลักสิบ8 0 1หลักหน่วยกับ2 3 4 5 6เขาก็มาจับคู่เขาให้เด่นไปอยู่ที่8 เด่นไปที่8ตัวเดียวก็มาจับคู่กันได้ก็สิเป็น8
เออ
2 8 3 8 4 8 5และก็8 6 เน้นให้แค่2ตัวสำหรับท่านใดที่งบน้อย
เออ เออ
ท่านใดที่งบน้อยท่านใดที่มั่นใจในสูตรเขาเข้าไป
เออเออแม่น
<laughs> งบน้อยก็ให้เด่นไปเลยเน้นๆไปเลยอยู่ที่84กับ85ก็ออกมา85ตรงๆแม่ก็ผ่านไปอยู่ที่85อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนี่เอาให้เบิ่ง
FC ให้ตึงเลยพี่น้อง กำลังหมานพี่น้อง FC
สำหรับงวดนี้2พฤษภา
เออ
68 2พฤษภา2568หลักสิบล่างของเรา1 3 4 ที่ได้มาเป็น1
เออ
3 4ส่วนหลักหน่วยได้มาที่6 7 8 9 0
เออ
6 7 8 9 0กับ1 3 4เขาก็นำมาจับคู่กันสำหรับตัวเด่นล่างของเขา
เนอะ อืม
เด่นล่างของเขาตามสูตรล่างของเขามันได้มาอยู่ที่4 5 6 4 5 6มันก็มาตรงกับ
อืม
ตัวเด่น
มาแล้วพี่น้อง
ก็มาตรงกับหลักสิบ ก็เลยได้มาเป็นตัวเด่น4เขาก็เลยจับคู่ไปอยู่ที่เลข4ให้เด่นมาอยู่ที่เลข4สำหรับท่านใดที่มักวิ่งก็เป็นเลข4แต่ว่าท่านใดที่มักงบน้อยเน้นๆเด่นๆเขาก็ให้มาอยู่เขาก็วงมาให้จับคู่กันก็ได้มาที่46
เออ
47 48 49และก็40 ให้เน้นให้เด่นมาอยู่ที่7
อ๋อ
47แล้วก็48 47กับ48 2คู่เท่านั้นที่เขาให้เด่นมาแต่ถ้าท่านใดที่บ่มักเหมือนเดิมท่านไหนที่ไม่ชอบบ่มักเลข4 มัก1ตัวแอดมัก1ก็เอา1มาจับ
อืม เออ
ก็เอา1มาจับกับหลักหน่วยคันเอา1มาจับก็จะเป็น16 17 18 19 10คันมัก 3ก็จะเป็น36
อืม
37 38 39 30แต่ว่าตามสูตรของเฮานี่มันเด่นอยู่ที่เลข4เฮาก็เลยเอา4มาจับมันก็เลยได้เป็น46
อืม
47 48 49 40ให้เน้นให้เด่น2คู่เหมือนเดิมมาอยู่ที่47กับ48 เท่านั้นที่ให้เน้นให้เด่น
อืม แขนปิดแขนพี่น้อง FC ทุกท่านในรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่เนาะ
แม่น
<coughs> ชุดล่างชุดเต็มพี่น้อง FC ทุกท่านล่างชุดเต็ม
ล่าง
มื้อนี้ก็
แต่ถ้าท่านใดบอกว่าโอ๊ยคือบ่งามแท้74แต่47 48บ่งามแท้หรือว่ามันดับสูตรเฮามันดับตัวแอดจังซี่ ก็เปลี่ยนก็พิจารณาตัวใหม่แต่ว่าตามสูตรของเฮามันเด่นมาอยู่ที่ตัวนี้
มันมีตัวใดในลูกเพื่อที่เอาหลับไปใส่
มันเด่นมาอยู่ที่ตัวนี้ถ้าสมมุติว่า มักเลข4อยู่แต่บ่ได้มัก47บ่ได้มัก48ก็ลองพิจารณา4อื่นมึง
เออ เออ อ
อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่า
ื ม
ก็แล้วแต่ผู้มัก
เอาไงสุว่าผู้ใดมักมีสองอยู่ในจิตในใจก็เอาสี่ไปสองสองไปสี่สี่ไปสองนี่นะ
แม่น
แต่ผู้ใดมัก มีเรื่องเพิ่นอยู่น้ำหนองสินมี ก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางก็จะเป็น46 47 48 49 40ตัวเน้นตัววงอยู่ที่47และ48
แล้วก็ได้ยินข่าวว่างวดนี้เป็นสัญจร
เออเออ
เนาะสัญจรก็ แนะนำให้กันไว้
เออ
<laughs> อาจจะกันบนไว้ เพราะว่าสูตรล่างเฮามันเคยไปบนสัญจรงวดที่แล้วเนาะ
เออ
ที่ออก63 ล่างเขาได้63
เออ
63ไปออกบน
อ๋อมันเคยโดดขึ้นไปบน
แม่นมันเคยโดดจ้ะ เพราะว่างวดนั่นก็เป็นสัญจรล่าสุดสัญจรจังหวัดอีหยังเนาะ จังหวัดยังบูจำบ่ได้ล่าสุดนี่แหละที่ออก 63มันออก 63อยู่บนบ่โดนดอก3
มันโดนแล้วเนาะ
4 2 3งวดขึ้นหลังนี่
โอ้ บางงวดมันออก563นั่น
เออนั่นแหละงวดนั่นแหละงวดนั่นน่ะได้
อ๋อ
63ได้62กับ63อยู่ล่าง
อ๋อ
ให้เน้นล่าง แต่ว่ามันผัดดันไปบน
เออ
งวดนี้คือกันเป็นสัญจรกันแนะนำให้กันไว้เพราะว่าแอดก็กันคือกันแอดก็ซื้อแค่47กับ48แค่นี้ล่ะ
อ๋อ เออ อ๋อ อันนี้รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง
<laughs> ก็กันไว้
FC สมการรอคอยครับพี่น้อง FC นี่เป็นชุดเต็มเนาะพี่น้อง FC เนาะ ชุดเต็ม ล่างแขนๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านการบนไว้น้ำแน่อีหลาแล้วว่า เพราะว่ามันเคยเป็นงวด63มันกระโดดขึ้นไปบน วันนี้ก็ฝากไว้ พิจารณาเอาบางนับเพิ่นก็จังเอานับเพิ่นพี่น้องจับคู่ที่46 47 48 49 40อ่ะสวัสดีไม่ใช่ครับขอบคุณขอบคุณอีหลาครับพี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทางงวดวันที่2พฤษภาคม 2568ผมวิลาเซนเมลาไปก่อนครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากครับพี่น้องครับ